ครับ ถามถึง feeling ก่อนในตอนแรกที่ก่อนที่จะลงสนามเป็นยังไงบ้างเมื่อเพราะว่ามันเป็นรายการแรกของพี่ๆที่เข้าชิงชนะเลิศด้วย
ก็รู้สึกกดดันครับผมเพราะว่าเป็นการเข้าชิงครั้งแรกในระดับ World Tour ผมกับพีก็กดดันมากก่อนลงแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่
แล้วในรูปแบบเกมในเซตแรกเราชนะไปเซตที่2ที่3เราอาจจะมีความผิดพลาดตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟัง
ก็เซตแรกที่เราชนะได้ก็เพราะว่าเราเร็วมากจนแบบทำให้ฝั่งจีนกดดันครับผมแต่พอเซต2เซต3อาจจะด้วยเรื่องที่เขาเริ่มปรับตัวทันแล้วแล้วเราก็แรงอาจจะ drop ไปนิดนึงครับผมก็ทำให้เขาแบบว่าหาจังหวะ เล็กๆน้อยๆทำให้เขาได้เปรียบเราขึ้นมาในเซต2แล้วก็เซต3ก็อาจจะเป็น สูสีกันก่อนตอน11แต้มแรกแล้วก็เราก็ไปพลาดรายละเอียดเหมือนเดิมครับผมก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่อยๆ
ตั้งแต่ รอบแรกครับเราเล่น3เซตมาตลอดเลยมีส่วนเกี่ยวข้องไหมกับเรื่องสภาพร่างกาย
ก็เล่น3เซตแต่คอเลยครับ qualify ก็ทำให้เรารู้ว่าแรงนี่สำคัญกับเรามากแต่ว่าก่อนมานี่เราก็ทำแรงมาพอสมควรทุนไว้เยอะมาก พอเราก็เห็นผลว่าเราก็ยังยืนระยะได้ถึงรอบสุดท้ายที่เราแข่งขันแต่ก็ส่งผลมากครับก็อาจจะเป็นเรื่องความแข็งแรงครับที่ ทำให้เราผิดพลาดในวันนี้
เวทีนี้เหมือนเป็นเวทีแจ้งเกิดเลยคิดว่ายังไงบ้างสำหรับภาพรวมในรายการ
สำหรับผมก็ดีใจครับที่เขาบอกว่าแจ้งเกิดรายการนี้แต่ว่าผมก็ต้องสู้กันต่อครับผมก็คงไม่หยุดที่ตรงนี้ พยายามทำให้เต็มที่ ในแต่รายการเพราะยังมีรายการใหญ่ๆรอเราอยู่เยอะ
ในรายการต่อไปครับวางแผนยังไงบ้างทั้งในเรื่องอันดับโลกทุกอย่างเลย
ครับก็ผมก็คิดว่าระดับโลกก็น่าจะขึ้นมาใกล้ๆ top 50แล้วครับพวกผมก็จะมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมทำให้ผลงานดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมก็จะไม่หยุดพัฒนาก็กลับไปฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมก็จะพยายามขึ้นไปตีระดับโลกให้ไวที่สุด
เราตั้งเป้าไว้ไงบ้างไหมสำหรับอันดับโลกในตอนนี้
สำหรับระดับโลกครับเป้าเล็กของผมก็คือแต่ละรายการก็ทำให้ดีที่สุดครับไม่ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้กดดันตัวเองแต่ก็ทำให้ดีที่สุดในแต่ละรอบส่วนเป้าใหญ่ผมก็มองไว้ที่โอลิมปิก LA ก็มองเป็นความฝัน
สำหรับสิ่งที่ต้องแก้ไขครับในรายการ
แก้ไขรายการนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง เขาเรียกว่าประสบการณ์ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่แล้วก็ความแข็งแรงครับ แล้วก็พวกลูกที่ลูกฝีมือลูกที่จีนเขาตีดีเราก็จะเก็บมาเป็นข้อดีของเรา
โอเคครับสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่มาเชียร์เราในวันนี้บ้างครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่มาเชียร์กันเยอะมากครับวันนี้เต็มสนามเลยครับก็ได้ยินเสียงเชียร์ก็ ทำให้พวกผมฮึดสู้ในทุกๆแต้มครับผมก็พยายามฮึดสู้ทุกแต้มครับ ก็ทำเต็มที่ครับ
ก็ขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังเราบอยคอตด้วยในบ้านเราแต่ว่าก็ไม่เป็นไรผมก็เสียใจครับแต่ก็แป๊บเดียวครับสู้ต่อ
โอเคครับขอบคุณครับ